รอบสี่แล้วก็วันนี้รอบชิงอันดับสามนะคะถ่ายนั้นลงสนามต่อเนื่องเป็นนัดที่สามนะคะสำหรับวันนี้ตั้งแต่รอบแปดแล้วก็รอบรองแล้ววันนี้เนี่ยแข่งสามวันติดเลยนะคะ うタドミノシン。 ก็ติดตามรับชมรับเชียร์กันนะคะเป็นรายการที่มีการถ่ายทอดสดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผู้เล่น6คนแรกกันก่อนนะคะแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายทอดทางเพจนี้สักกาอีร It is now time to meet the starters. อารคขอบคุณนะคะสาหรับไล์สำหรับแชร์ชมการแข่งขันเชียร์ทีมชาติไทยให้สนุกกันค่ะขอบคุณค่ะ